มาอีกตัวกับ SciSpace AI ที่ช่วยคุณอ่าน Academic Paper ได้ง่ายขึ้น ผมเคยรีวิวไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ ที่ชื่อว่า Consensus นะครับ ที่ช่วยไปอ่าน Academic Paper และสรุปมาเป็น Summary ของ Finding ด้วย AI ให้เราสามารถหา Academic Research ได้อย่างง่ายดายเนาะอีนี้ตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า SciSpace นะครับ ความแตกต่างของ SciSpace น่าสนใจมากตรงมันเอา AI ไปเป็น Co-pilot เนาะสมมุติผมอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับ knowledge management นะครับ อ่ะผมกดอันนี้ไปนะครับ เขาบอกว่าในแพลตฟอร์มนี้มี Academic Paper อยู่ถึง 270 ล้านชิ้นเลยเนาะ หรือเมื่อกี้มีปุ่มอัปโหลดด้วย ก็คือถ้าใครอยากจะเอา PDF ของเราเข้าไปให้เขาอ่านเองก็สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ พอกดมาปุ๊บด้านขวาเห็นไหมครับว่ามันคืออะไร Copilot แล้วเปลี่ยนภาษาได้ด้วย เกือบครบทุกภาษาเลย ภาษาไทยก็มีนะครับ ผมขอลองใช้ภาษาอังกฤษก่อนนะครับ บอกว่าช่วย explain abstract ให้ฉันหน่อยไปมันก็จะบอกเลยนะครับว่าเนี่ย abstract ของ paper เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรเนาะ แล้วเรายังมีguideline ให้ด้วยเช่นอ๋อเรา method ที่เขาใช้ในกระบวนการทำ research นี้เขาใช้ method ไหน provide this giving text not mention to specific method มันไม่ได้บอกเอาไว้นะครับอ่ะอีกอันนะครับ knowledge management more than AI but less without it นะครับ ผมบอกว่าช่วย explain abstract ให้2บรรทัดหน่อยอ่ะมันก็พิมพ์มานี่เนาะใช่ไหม method ที่ใช้มันบอกว่าเนื่องจาก paper เนี้ยเป็น method ที่ใช้เป็น conceptual paper เนาะมันก็เลยไม่ได้มี method ในการทำ research เยอะขนาดนั้นนะครับ conclusion from this paper นะครับ the paper conclude that why AI can enhance ตึ๊ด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 เนี่ยเห็นไหมโอเคไหมเนี่ยมันช่วยทำให้เราอ่ะอ่านงานวิจัย literature review ได้อย่างง่ายดายมากขึ้น ใครที่เรียนปโทปโทอยู่ปริญญาเอกอยู่ต้องรู้เลยว่านี่เป็นโคตร pain ของการเรียนเลยนะครับ อันนี้น่าจะช่วยให้คุณลดเวลาในการอ่าน literature review เพิ่ม effectiveness ในการเอาไป synchronize ในหัวเองต่อได้ เราจะได้เอาเวลาของเราไปใช้ในการ crystallize หรือทำให้ความคิดในหัวของเรามันสมบูรณ์แบบมากขึ้น เพื่อจะได้สร้าง paper ของตัวเองขึ้นมาในอนาคตต่อไปนะครับ นอกนี้ด้านซ้ายยังแถม tool 1ตัว citation generator เนาะเอาไว้สร้าง citation แบบ APA หรือหลาย ๆ วิธีได้เลยนะครับ แถมบอกไว้ด้วยนะครับ บอกไว้ด้วยนะครับ บอกไว้ด้วยนะครับว่า SciSpace นะครับฟรีเนาะเมื่อเทียบกับ QuillBot หรือแอปต่างๆนะครับ บอกเลยว่าอันนี้ฟรีเนาะ SciSpace จะช่วยให้คุณหาข้อมูลที่คุณต้องการทำความเข้าใจ paper ของคุณได้ง่ายมากขึ้นแน่นอน